ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สูงอายุทั่วหน้าที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์แล้วเนี่ยจะได้รับเงินเข้าบัญชี ตามเกณฑ์รับเบี้ยของผู้สูงอายุ ซึ่งในเดือนนี้เงินโอนก็จะเข้าบัญชีในวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหมือนเดิม โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ กำหนดจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุก็ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะเป็นไปตามกำหนดการตามนี้เลย แล้วก็อัตราการจ่ายเงินยังคงจ่ายตามเดิม ตามช่วงอายุ เริ่มที่ หกร้อย บาทจนถึง หนึ่งพัน บาท แล้วก็ยังไม่ได้มีมติการจ่ายเงินเพิ่มแบบถ้วนหน้าแต่ประการใด ผู้สูงอายุที่เข้าเกณฑ์รับเบี้ยผู้สูงอายุ คุณเองจะต้องมีสัญชาติไทยอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มีชื่ออยู่ในเขตการปกครองส่วนท้องถิ่นตามทะเบียนบ้าน คุณก็เตรียมสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์อย่างละหนึ่งชุด พร้อมกับสำเนาหนึ่งชุด ก็เข้าไปขอลงทะเบียนด้วยตัวเองได้ และหากท่านใดที่เป็นผู้สูงอายุที่ไม่สามารถจะไปลงทะเบียนด้วยตัวเองได้ ก็อาจจะต้องเพิ่มเติมในเรื่องของเอกสารหนังสือมอบอำนาจ สำเนาบัตรประชาชนผู้รับมอบอำนาจแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านของผู้รับมอบอำนาจอย่างละหนึ่งชุด พร้อมกับสำเนาหนึ่งชุด ไปลงทะเบียนได้ที่อบต.หรือว่าเทศบาล สำนักงานเขตกรุงเทพ ห้าสิบ เขต กระทรวงพม.แล้วก็สำนักงานเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย หรือโทรสอบถามได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สี่ สาม สาม หก